แล้วก็
นะครับ
โจร
เดี๋ยว
มี
ขอบคุณ
ชอบกินหมูน้อยว่าที่ให้ชื่อได้แมว
ทำไมกล้องมันซูมได้
แม่
กล้องมัน
แมวอันนะ
ซูมได้
ให้เรื่องนะไม่ได้หมด
กล้องมันซูมได้
ไอ้ตองก็ทำเตือนไม่ได้
ซูมเข้าซูมออก อุ้ย
ยายขึ้นทางไหนแล้ว
แล้วกล้องกำลังเดินอัดตามแม่เล็กอยู่
ยายสวัสดีค่ะวันนี้นัดเพื่อนวันนี้เกือบลืมไปแล้วยังไม่อาบน้ำน้องชัย น้องค่ะเออน่ารักจริงๆนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็มา
รักผมก็มาใหม่นะคะ น้องอาไปกี่โมงอ่ะลูก
น่าจะหลังเที่ยงครับปริปริมากี่โมงอะครับ
เทียบซ่าเทียบซ่า หัวมา
กินกินเลี้ยงกับเพื่อนนะบ่ายโมงเลยค่ะ
ก ดูจากกล้อง
อ๋อ
ทวด
อาบน้ำยังคะ
ไม่น่าจะ
หันหน้ามาเข้ากล้องเข้าวิดีโอหน่อย ทวดหันหน้ามาหน่อยเด็ดน้องผักหวานลงไปด้วยนะ
ปริครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะค่ะ
ยิ้มหวานสวัสดียายเล็กก่อนค่ะ
ถ่ายรูปหน่อยนะ ยายถ่ายรูปของเล่นสวัสดีค่ะ
สวัสดียายเล็กหน่อยครับสวัสดีค่ะ
ดีจ้า
แล้วไหว้หน่อย ไหว้หน่อย
ดีคุณทวด
จบคลิป
ถ่ายรูป